ภาวะหัวใจพิการแต่กำเนิด พวกเราจะปกป้องไม่ให้เกิดกับลูกกับหลานเราได้หรือไม่ วันนี้เรามาดูวิธีการนะคะ แล้วก็สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดกัน ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดกับลูกกับหลานเราเลยค่ะ แต่เราจะมีวิธีการยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ ดร.วริศราดาวันนะคะ หมอปอ วันนี้ก็มีประเด็นนะคะ ที่อยากปกป้องทุกคนนะคะ ถ้าเรามาศึกษาเรียนรู้ก่อนก็จะปกป้องไม่ให้ ภาวะนี้เกิดขึ้นนะคะ ในคนที่กำลังอยากตั้งครรภ์นะคะ ถ้าเกิดลูกเกิดมามีปัญหาเรื่องโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ก็จะทำให้ผู้ปกครองนะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีภาวะเสียใจได้นะคะ แล้วก็ ถ้าเรารู้วิธีการปกป้องนะคะ เราก็จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานี้เกิดขึ้นและทำลายชีวิตเด็กคนหนึ่งได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ความเข้าใจจึงเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ วันนี้ก็เลยอยากขออนุญาตว่าถ้านะคะข้อมูลที่พูดออกมาเนี่ยจะละเอียดและค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แต่ก็จำเป็นนะคะที่พวกเราจะต้องช่วยกันค่ะ นะคะ โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดนะคะ เราจะป้องกันไม่ให้เกิดกับลูกกับหลานเราได้ไหมนะคะ ดูภาพเด็กในภาพนะคะ เห็นไหมคะ เขามีภาวะที่เรียกว่าทรมานมากนะคะ มีสายระยงระยางติดเต็มไปหมดนะคะ เด็กก็หายใจลำบากต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ นะคะ เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับเลือดนะคะ แล้วก็มีสายให้สารน้ำเยอะแยะติดพลาสเตอร์เต็มไปหมด ลักษณะแบบนี้เราหันมาถามตัวเองทันทีเลยค่ะ ว่าเรารับได้ไหมถ้าลูกหรือหลานเราต้องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเรามีวิธีการแก้ไขไม่ให้เกิดขึ้นได้ไหมนะคะ เรามาดูกันนะคะ เริ่มแรกเรามาดูลักษณะของ โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดก่อนนะคะ ว่าเป็นโรคที่พบบ่อยในเด็ก ในประเทศไทยพบ 5-8 คนจากเด็ก 1,000 คนนะคะ โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดเนี่ยมีหลายชนิด แต่ละชนิดมีความแตกต่างกันทั้งด้านพยาธิสภาพและอาการที่แสดง ดังนั้นวิธีการรักษาและการดูแลกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้จึงแตกต่างกันนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีพยาธิสภาพค่อนข้างรุนแรง ดังนั้นถ้าว่าเราได้รับการวินิจฉัยล่าช้าอาจส่งผลทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนและเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตได้ค่ะ โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดนะคะ เป็นชนิดที่มี2กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็คือกลุ่มชนิดเขียว นะคะ เป็นอาการที่เกิดจากเลือดดำไหลเข้าสู่เส้นเลือดแดงนะคะ ที่ส่งไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกาย ทำให้เด็กมีลักษณะผิวหนังหรือกล้ามเนื้อเขียวคล้ำ มักพบอาการเขียวที่ปลายมือ ปลายเท้า แล้วก็ริมฝีปากและใบหน้า ส่วนชนิดที่2นะคะ ชนิดไม่เขียว เป็นอาการที่เกิดจากร่างกายได้รับออกซิเจนที่ส่งมาจากเลือดนะคะ ไม่เพียงพอและหัวใจมีการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้น้อยลง ทำให้ผู้ป่วยไม่สามารถทำกิจกรรมที่ต้องออกแรงได้เหมือนคนปกติ ในวัยทารกเนี่ยจะมีอาการเหนื่อยง่ายขณะดูดนม และเมื่อโตขึ้นเหนื่อยง่ายเมื่อทำกิจกรรมหรือออกแรงใดๆนะคะ หากมีการทำกิจกรรมที่หนักๆอย่างต่อเนื่องจะทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนได้และเป็นลมหมดสตินะคะ ซึ่งอาจจะเป็นอันตราย ต่อมาได้นะคะ ส่วนการวินิจฉัยหัวใจพิการเนี่ยแพทย์อาจพิจารณาความผิดปกติที่บ่งบอกถึงภาวะหัวใจพิการได้จากการฟังเสียงหัวใจของทารกตั้งแต่อยู่ในครรภ์ บางรายเนี่ยอาจตรวจภาวะนี้หลังจากคลอดในช่วงวัยเด็กนะคะ หรือกระทั่งเมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้วถึงจะพบอาการนะคะว่ามีเสียงฟู่ของหัวใจ ซึ่งเป็นเสียงที่เกิดขึ้นเมื่อเลือดไหลผ่านหัวใจ หรือหลอดเลือดในหัวใจอย่างรวดเร็ว และอาจแสดงถึงความผิดปกติของหัวใจได้ แพทย์อาจตรวจด้วยวิธีอื่นๆ เพิ่มเติมนะคะ เช่นการตรวจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง เป็นการตรวจโดยใช้คลื่นอัลตราซาวด์แสดงภาพหัวใจเพื่อดูการเคลื่อนไหวและความผิดปกติของกล้ามเนื้อหัวใจ ผนังหัวใจ ลิ้นหัวใจนะคะ ก็จะใช้วิธีการตรวจหลังจากทารกคลอดออกมาแล้ว หรืออาจจะอัลตราซาวด์ตอนทารกยังอยู่ในครรภ์ก็ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งเป็นการวินิจฉัยของคุณหมอนะคะ การเอ็กซเรย์ทรวงอก แพทย์อาจใช้วิธีนี้เพื่อตรวจดูว่าหัวใจของผู้ป่วยนี้มีขนาดโต หรือมีน้ำคั่งในปอดหรือไม่ เพราะความผิดปกติดังกล่าวเป็นสัญญาณของภาวะหัวใจล้มเหลวได้นะคะ การถ่ายภาพหัวใจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ MRI สแกนใช้วินิจฉัยและประเมินความรุนแรงของภาวะหัวใจพิการในวัยรุ่นและผู้ใหญ่ เป็นวิธีวินิจฉัยความผิดปกติของหัวใจและการจังหวะการเต้นของหัวใจ ทำได้โดยการใช้เครื่องมือบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ ต่อมาเป็นการสวนหัวใจและหลอดเลือด แพทย์จะใช้ท่อขนาดเล็กโค้งงอไปโค้งงอได้นะคะ สอดผ่านหลอดเลือดบริเวณแขนหรือขาไปยังหัวใจ จากนั้นก็จะใช้สารย้อมสีผ่านท่อไปนะคะ ก่อนจะเอ็กซเรย์ดูภาพภายในหัวใจ เพื่อให้มองเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาก็คือ ตรวจวินิจฉัยด้วยการตรวจออกซิเจนในเลือด เป็นการใช้เซ็นเซอร์ตรวจวัดระดับออกซิเจนที่ปลายนิ้วนะคะ หากมีออกซิเจนน้อยเกินไปก็จะบ่งบอกถึงภาวะปัญหาหัวใจได้นะคะ คือหนีบที่ปลายนิ้วนะคะ หนีบปลายนิ้วไว้ การเอ็กซเรย์นะคะ ต่อไปเป็นการดูแลแล้วก็การรักษาโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด เนื่องจากโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดมีหลายชนิด ขึ้นอยู่กับชนิดและอายุของผู้ป่วยนะคะ บางชนิดเนี่ยใช้รักษาแบบประคับประคองด้วยยา และก็รักษาด้วยการผ่าตัดนะคะ การรักษาด้วยยาจะช่วยทำให้การทำงานของหัวใจดีขึ้นนะคะ แต่จะไม่สามารถแก้ไขความผิดปกติได้ การรักษาที่ได้ผลดีคือการผ่าตัด และการรักษาด้วยอุปกรณ์พิเศษทางสายสวนนะคะ ดังนั้นผู้ปกครองต้องสอบถามข้อมูลการดูแลรักษาเพิ่มเติมจากกุมารแพทย์ เฉพาะทางโรคหัวใจที่ดูแลบุตรหลานของท่านนะคะ เพื่อจะได้มีความรู้ เพราะว่าท่านจะต้องรู้ทั้งด้านเรื่องอาหารโภชนาการนะคะ เพื่อไม่ให้ขาดสารอาหาร แล้วก็มีอาหารบางตัวต้องระวังนะคะ ในรายที่มีอาการหัวใจวาย หายใจหอบ ควรงดรับประทานอาหารเค็มนะคะ การเสริมภูมิคุ้มกันโรคโดยการออกกำลังกายที่พอเหมาะก็เป็นการป้องกันภาวะแทรกซ้อนได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ป้องกันได้ดีนะคะ ก็คือระวังการติดเชื้อจากฟันหรือจากช่องปากนั่นเอง ดังนั้นเด็กกลุ่มนี้นะคะต้องระวังนะคะ การรักษาโรคหัวใจพิการนะคะ เป็นการรักษาที่ขึ้นอยู่กับความผิดปกติและความรุนแรงของอาการของเด็ก บางคนมีความผิดปกติชนิดไม่รุนแรงก็อาจหายได้โดยไม่ต้องรักษา แต่ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงจะต้องรับการรักษาทันทีที่ตรวจพบ โดยแพทย์จะใช้วิธีการรักษาอันดับแรกก็คือใช้ยานะคะ แพทย์จะสั่งจ่ายยาที่ช่วยให้หัวใจของผู้ป่วยทำงานได้ดีขึ้น อาจจะเป็นยาละลายลิ่มเลือด ยารักษาภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ยาขับปัสสาวะเป็นต้นนะคะ แล้วก็วิธีต่อมาที่รักษาก็คือการใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยปรับให้หัวใจกลับมาเต้นแบบเป็นจังหวะปกติ และอาจใช้รักษาภาวะหัวใจเต้นผิดปกติที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ ต่อมานะคะก็คือการสวนหัวใจและหลอดเลือด แพทย์จะสอดท่อขนาดเล็กที่โค้งงอไปได้นะคะ ทางหลอดเลือด โดยเข้าไป ในขานะคะ เข้าจากทางขาไปยังหัวใจ จากนั้นจึงใส่อุปกรณ์ขนาดเล็กสอดเข้าไปเพื่อทำการรักษา การใส่อุปกรณ์นี้นะคะ เพื่อปิดหลอดเลือดหรือผนังหัวใจที่มีรูเปิด ให้สามารถปิดได้นะคะ เป็นปกตินะคะ ส่วนการผ่าตัดหัวใจนะคะ ก็เป็นวิธีการรักษาอีกแบบหนึ่งนะคะ โดยที่ว่านะคะจะเลือกการผ่าตัดก็ต่อเมื่อการสวนหัวใจและการหัวใจและหลอดเลือดใช้ไม่ได้ผลแล้วนั่นเองนะคะ แพทย์ถึงอาจผ่าตัดเปิดหัวใจเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แต่การผ่าตัดแบบนี้นะคะ ก็อย่างที่ทราบเป็นการผ่าตัดใหญ่ แล้วมีระยะเวลาการหายหรือการฟื้นตัวนี่ยาวนาน แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นง่าย ดังนั้นนะคะเขาก็จะเลือกพิจารณาไว้หลังๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์และรอยโรคของเด็กด้วยนะคะ ก็วิธีการแบบนี้ก็ช่วยปิดรอยรั่วในหัวใจได้ ซ่อมแซมลิ้นหัวใจได้ ขยายหลอดเลือดได้นะคะ ให้ทำงานตามปกติ ต่อมาก็เป็นการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจค่ะ หากมีภาวะหัวใจพิการชนิดซ้ำซ้อนนะคะ หรือซับซ้อนมากเกินไป รักษาได้ยาก แพทย์อาจผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจจากผู้บริจาคและปลูกถ่ายให้แก่ผู้ป่วย นะคะ ซึ่งเด็กก็จะต้องได้รับยานะคะ กดภูมิต้านทานไว้ นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ ต่อต้านนะคะ อวัยวะที่บริจาคใหม่นะคะ ส่วนเรื่องภาวะแทรกซ้อนของหัวใจพิการเนี่ยมีเยอะนะคะ ก็เราจะต้องรู้ว่าถ้าเกิดภาวะนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ เสี่ยงกับปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาได้ อันดับแรกก็คือเด็กเนี่ยจะมีพัฒนาการและการเจริญเติบโตช้าค่ะ เด็กที่มีภาวะหัวใจพิการรุนแรงเนี่ยมักพัฒนาการช้าและโตช้ากว่าเด็กทั่วไปในอายุใกล้เคียงกัน และหากระบบประสาทได้รับการกระทบกระเทือนด้วย เด็กก็อาจเดินและพูดได้ช้ากว่าปกติ บางรายจะมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกายไปตลอดชีวิตนะคะ ต่อมาหัวใจจะเต้นผิดปกติค่ะ ภาวะแทรกซ้อนเนี่ยนะคะ เป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นในภาวะหัวใจพิการและการที่มีเนื้อเยื่อแผลเป็นหลังการผ่าตัดนะคะ ในกรณีที่รักษาหัวใจพิการให้เด็กนะคะ ต่อมาเด็กจะมีตัวเขียวคล้ำ ภาวะนี้อาจจะมีนะคะ ที่เด็กเนี่ยมีปริมาณออกซิเจนในเลือดต่ำ สังเกตจากริมฝีปากและผิวของเด็กจะเปลี่ยนเป็นสีดำหรือคล้ำหรือเขียวขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เยื่อบุหัวใจอักเสบ เป็นการติดเชื้อที่เยื่อบุหัวใจและลิ้นหัวใจ อาจสังเกตได้นะคะ ว่าเด็กจะมีอาการนะคะ เช่นมีไข้สูงหนาวสั่นนะคะ ปวดศีรษะไม่อยากอาหารหรือเบื่ออาหารปวดหรือเกร็งกล้ามเนื้อ มีเหงื่อออกตอนกลางคืน หายใจหอบเหนื่อย ไอเรื้อรังนะคะ หากไม่ได้รับการรักษาทำให้หัวใจเสียหายและอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ ต่อมานะคะ ภาวะแทรกซ้อนต่อมาคือภาวะหัวใจวาย เป็นภาวะที่อันตราย แล้วก็ ร้ายแรงมากนะคะ เกิดขึ้นในทารกที่มีภาวะหัวใจพิการอย่างรุนแรง เนื่องจากหัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้เลยนะคะ สัญญาณของภาวะนี้ได้แก่การหายใจเร็ว หายใจลำบาก ท้องบวมนะคะ ขาก็บวม ข้อเท้าก็บวมนะคะ น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้น้อยเป็นต้นนะคะ สังเกตดูเด็กจะหายใจหน้าอกบุ๋มนะคะ หายใจเร็ว ต่อมานะคะ ภาวะแทรกซ้อนต่อมาก็คือมีลิ่มเลือด ผู้ป่วยหรือผู้ที่เคยมีภาวะหัวใจพิการนั้นเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดในหัวใจได้ง่ายนะคะ ซึ่งลิ่มเลือดเนี่ยอาจจะเดินทางไปปอดจนเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในปอดได้ หรือหากขึ้นไปสมองก็อาจทำให้เกิดหลอดเลือดสมองตีบตันได้นะคะ ก็เกิดภาวะสโตรกนั่นเองนะคะ ดังนั้นจึงต้องเฝ้าระวังนะคะ ต่อมาภาวะแทรกซ้อนต่อมาก็คือติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ผู้ป่วยภาวะนี้เสี่ยงต่อการติดเชื้อที่ปอดและทางเดินหายใจ เช่นภาวะปอดบวมนะคะ อาจทำให้ไอ หายใจเสียงดังวิหายใจเร็ว หายใจหอบนะคะ ต่อมาก็คือภาวะแทรกซ้อนความดันหลอดเลือดในปอดสูง ผู้ป่วยอาจมีความดันในหลอดเลือดแดงที่เชื่อมต่อระหว่างหัวใจและปอดสูงเกินไป จนทำให้เกิดอาการผิดปกติตามมา เช่นหายใจถี่ เหนื่อยมาก วิงเวียนศีรษะ คล้ายจะหมดสติ หัวใจเต้นเร็ว แล้วก็เจ็บหน้าอกนะคะ ภาวะแทรกซ้อนต่อมาก็คือภาวะไหลตายนะคะ เป็นการ อธิบายให้ฟังว่าเป็นภาวะที่ส่งผลให้หัวใจเนี่ยเต้นผิดจังหวะ เลือดสูบฉีดไปเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกายไม่เพียงพอ ก็เกิดภาวะเสียชีวิตอย่างเฉียบพลันได้เลยนะคะ บ้านเราถึงเรียกนะคะว่าไหลตายไหลตายนะคะ ก็คือไม่มีเลือดไปเลี้ยงนั่นเองนะคะ หัวใจ ก็เลยหยุดทำงานนะคะ ปัญหาทางอารมณ์ค่ะ เด็กบางคนเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ จากผลกระทบของภาวะหัวใจพิการทำให้เด็กเนี่ยมองดูว่าตัวเองมีขนาดเล็กกว่าผู้อื่น แล้วก็ไม่สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้เหมือนคนอื่น เพราะถูกห้ามอยู่ตลอด มีปัญหาด้านการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เข้ากับเพื่อนไม่ได้นะคะ ต่อมาก็เป็นการใช้ชีวิตที่ยากลำบาก นี่คือภาวะแทรกซ้อนของเด็กกลุ่มนี้จริงๆ ผู้ป่วยภาวะหัวใจพิการต้องเฝ้าระวังอาการของตนตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ และต้องเฝ้าติดตามอาการอยู่เป็นประจำนะคะ ต้องมีการเข้ารับการตรวจเป็นประจำเพื่อประเมินอาการนะคะ เพราะมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะรุนแรงของหัวใจล้มเหลว หรือปัญหาเกี่ยวกับลิ้นหัวใจหรือเยื่อบุหัวใจอักเสบ ทุกท่านฟังมาดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงคะ รู้สึกเหนื่อย แล้วก็ท้อแท้แทนเด็กที่เป็นเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงคิดว่าการป้องกันภาวะหัวใจพิการ โดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์เนี่ย ถ้าเราวางแผนการตั้งครรภ์ได้ อาจจะลดหรือหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง ที่จะทำให้เกิดภาวะหัวใจพิการในเด็กได้เลยนะคะ ดังนั้นก่อนการตั้งครรภ์นะคะ ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อน แล้วก็ระวังเรื่องการใช้ยารักษาโรคสมุนไพรและอาหารเสริมทุกชนิดก่อนที่จะใช้ นะคะ แล้วก็ถ้าคุณตั้งครรภ์คุณก็ต้องมีการวางแผนที่จะมีบุตรนะคะ ถ้าอยากจะตั้งครรภ์เนาะ แล้วก็หากมีบุคคลในครอบครัวมีปัญหาเรื่องหัวใจพิการ ควรปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับความเสี่ยงดังกล่าว และเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคทางพันธุกรรมด้วยนะคะ ส่วนหญิงที่มีโรคประจำตัวอย่างเบาหวานนะคะ ควรเข้ารับการ รับคำแนะนำจากแพทย์แล้วก็ฝากครรภ์นะคะ เพื่อควบคุมอาการของโรคให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถ้าระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกินไป อาจส่งผลกระทบต่อการตั้งครรภ์นั้นๆ เพราะว่าครรภ์เนี่ยจะเป็นพิษ นะคะ ต่อมาการรับวัคซีนป้องกันหัดเยอรมันก่อนตั้งครรภ์นะคะ เป็นสิ่งจำเป็นมาก เพราะการติดเชื้อไวรัสชนิดนี้ในระหว่างตั้งครรภ์อาจส่งผลต่อพัฒนาการของหัวใจของเด็กได้นะคะ ต่อมานะคะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือการรับประทานวิตามินรวมและกรดโฟลิก ซึ่งหญิงตั้งครรภ์ควรได้รับกรดโฟลิกอย่างน้อยวันละ 400 ไมโครกรัม เพื่อลดความเสี่ยงนะคะ ในการเกิดภาวะสมองพิการและหัวใจพิการในทารกได้นะคะ ดังนั้นต้องบำรุงนะคะ กินวิตามินทั้งวิตามินรวมและกรดโฟลิกนะคะ ต่อมาก็คือหญิงที่อยากตั้งครรภ์เนี่ยต้องหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือการใช้สารเสพติดทุกชนิดในระหว่างตั้งครรภ์เลี่ยงการเผชิญกับสารเคมีที่เป็นตัวทำละลาย เช่นทินเนอร์หรือยาล้างเล็บ นะคะ เป็นต้น เพราะว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยมีอันตรายกับ หญิงตั้งครรภ์อยู่แล้วนะคะ คราวนี้ภาวะหัวใจพิการแต่กำเนิดนะคะ เมื่อกี้ก็ อธิบายไปนะคะว่ามี2กลุ่มแต่คราวนี้เรามาดูลักษณะถ้าเกิดว่ามีพิการแล้วก็แบ่งออกเป็นสาเหตุนะคะ ว่ามันมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ อันที่1ก็คือความผิดปกติของกล้ามเนื้อหัวใจ อาจทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้ไม่ดีเท่าที่ควร และเสี่ยงก่อให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวตามมานะคะ ต่อมาก็คือความผิดปกติของผนังหัวใจค่ะ การพัฒนาของผนังหัวใจที่ไม่สมบูรณ์อาจจะทำให้มีเลือดสะสมหรือตกค้างในบริเวณที่ไม่ควรอยู่ก่อให้เกิดแรงดันต่อหัวใจทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น และอาจเกิดภาวะความดันโลหิตสูงตามมา โดยผู้ป่วยบางรายอาจเกิดรูหรือมีช่องเชื่อมระหว่างห้องหัวใจด้านซ้ายและด้านขวา จนทำให้เลือดจากหัวใจทั้งสองห้องเนี่ยมาผสมกันหรือปนกันนะคะ กลายเป็นเลือดที่มีออกซิเจนไม่เพียงพอนะคะ ต่อมานะคะก็คือความผิดปกติของลิ้นหัวใจ อาจเกิดลิ้นหัวใจคับหรือแคบเกินไปและไม่เปิดตามปกติ ส่งผลให้เลือดไหลผ่านหัวใจแต่ละห้องลำบาก นะคะ หรืออาจเกิดจากลิ้นหัวใจปิดไม่สนิทจนทำให้เลือดไหลย้อนกลับนะคะ ต่อมาเกิดความผิดปกติของหลอดเลือดหัวใจ เกิดจากหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำที่นำเลือดจากหัวใจไปยังส่วนต่างๆนะคะ ของร่างกายเนี่ยทำงานผิดปกติ อาจทำให้เลือดและออกซิเจนที่ไปเลี้ยงร่างกายเนี่ยน้อยลง และอาจทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือดอุดตัน พออุดตันก็จะนำไปสู่ปัญหาต่างๆ เพราะว่าบางอวัยวะเนี่ยต้องการเลือดไปเลี้ยง นะคะ แล้วไม่มีเลือดไปเลี้ยงก็เกิดภาวะการทำงานของอวัยวะนั้นๆล้มเหลวนะคะ คราวนี้มาสรุปอาการนะคะของเด็กที่มีภาวะหัวใจพิการอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กที่มีภาวะหัวใจพิการชนิดรุนแรงเนี่ยจะแสดงอาการตั้งแต่ตั้งครรภ์อยู่ในครรภ์มารดา หรือเพียงไม่นานหลังจากคลอดออกมา โดยสัญญาณเด็กเนี่ยจะแสดงดังนี้นะคะ ริมฝีปาก ผิวหนัง นิ้วมือ เท้า เป็นสีเทาหรือเขียว เนื่องจากมีเลือดและออกซิเจนไปเลี้ยงไม่เพียงพอนะคะ เจ็บหน้าอก หายใจลำบาก หายใจเร็ว หรือมีปัญหาเกี่ยวกับการหายใจ หายใจแรงจนหน้าอกบุ๋ม ซี่โครงบุ๋มอย่างนี้นะคะ มีอาการบวมบริเวณขาท้องแล้วก็รอบดวงตา ไม่ค่อยยอมกินอาหาร ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้น้อย แล้วก็โตช้ามากนะคะ แล้วก็ภาวะหัวใจพิการไม่รุนแรงเด็กอาจจะไม่แสดงอาการอะไรเลย ผ่านไปหลายปี เราถึงจะเห็นอาการของเด็กขึ้นมานะคะ ก็อาจจะมีภาวะเหนื่อยง่ายให้เราสังเกตนะคะ ในระหว่างและหลังออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมที่ต้องใช้กำลัง เด็กจะมีอาการหายใจลำบาก มีอาการวิงเวียนหรือหมดสติในระหว่างการออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมที่ต้องใช้กำลัง มีอาการบวมที่แขนที่เท้าหรือข้อเท้าง่าย หัวใจเนี่ยเต้นผิดปกติ หากทารกมีอาการผิดปกติตั้งแต่แรกเกิดดังข้างต้นเนี่ยผู้ปกครองควรรีบพาเด็กไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยทันที อย่าลืมนะคะ ช่วยเร็วก็แก้ปัญหาได้เร็วนะคะ ส่วนในกรณีที่เพิ่งเริ่มมีอาการหลังจากโตขึ้นแล้วก็ควรพาไปพบแพทย์นะคะ เพื่อตรวจว่ามีความผิดปกติเกี่ยวกับโรคหัวใจหรือโรคอื่นๆหรือไม่นะคะ การวินิจฉัยให้เร็วเท่านั้นนะคะถึงจะช่วยแก้เด็ก ที่จะมีปัญหาอื่นๆตามมา แล้วก็ลดความรุนแรงของโรคได้นะคะ ปัจจุบันนะคะ นักวิจัยก็บอกเลยนะคะว่าภาวะหัวใจพิการแต่กำเนิดเนี่ย ไม่ทราบสาเหตุนะคะ แต่คาดว่าอาจจะมีปัจจัยเสี่ยงที่เพิ่มความเสี่ยงเกิดขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะนะคะ ข้อมูลหลักดังนี้นะคะ ที่จะพูดต่อไปเนี่ยเราต้องเฝ้าระวังนะคะ ถ้าเราอยากให้ลูกหรือหลานเราเนี่ยตั้งครรภ์เราก็ต้องตรวจเช็ค นะคะ เช่นบุคคลในครอบครัวมีภาวะหัวใจพิการ เนื่องจากภาวะนี้อาจถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น อันนี้ต้องประเมินที่1อันที่2เด็กมีโรคความผิดปกติทางพันธุกรรม อย่างกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมเกิดจากเด็กอาจจะมีโครโมโซมคู่ที่ 21 เกินมา โดยเด็กหลายคนที่ป่วยเป็นโรคนี้มักมีภาวะหัวใจพิการไปด้วยนะคะ ต่อมานะคะ มีการติดเชื้อระหว่างตั้งครรภ์เช่นโรคหัดเยอรมันเป็นต้นนะคะ มารดาเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์โดยเพราะการควบคุมนะคะ ไม่ดีนะคะ แล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของเด็กได้นะคะ ต่อมาก็คือการใช้ยาบางชนิดช่วงก่อนหรือหลัง หรือระหว่างการตั้งครรภ์เพราะยาบางตัวเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดภาวะหัวใจพิการและความพิการแต่กำเนิดนะคะ ชนิดอื่นๆได้นะคะ โดยเฉพาะการใช้วิตามิน A เพื่อแก้สิวนะคะ ให้ระวังนะคะ ต่อมาก็คือการดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่หรือใช้สารเสพติดขณะตั้งครรภ์อันนี้ก็เป็นตัว มีผลโดยตรงนะคะ กับหญิงตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าเข้าใกล้กลุ่มที่ชอบสูบบุหรี่หรืออยู่ในสังคมที่มีมลภาวะ มีสารเคมีหญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะหายใจเร็ว แรงแล้วก็หอบเหนื่อยง่าย การสูดเอาสารพิษควันบุหรี่ต่างๆ เข้าไปก็มีผลกับการตั้งครรภ์ของเด็กนะคะ โอ้โห วันนี้เนื้อหายาวแล้วก็ละเอียดยิบ แต่ถามว่าเป็นเนื้อหาที่จำเป็นไหมที่ต้องรู้จำเป็นค่ะ เพราะว่าอุบัติการของการเกิดภาวะโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดในเด็กเล็กเนี่ย เราสามารถป้องกันได้จริงๆค่ะ ถ้าเรารู้เท่าทัน วางแผนซะก่อนนะคะ เราอยากให้ ลูกหลานเรามีสุขภาพแข็งแรงคลอดออกมา ไม่ใช่มีภาวะที่เห็นเด็กใส่สายระยงระยางเต็มไปหมด แล้วเราไม่ได้อุ้มไม่ได้เลี้ยงแต่กลับอยู่แต่โรงพยาบาลนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่น่าดูหรือ ทำให้ทุกคนมีความสุขได้เลย หมอปอก็อยากปกป้องทุกคนไว้นะคะ ด้วยการทำให้ทุกคนเรียนรู้สิ่งดีๆนะคะ ให้มีสุขภาพที่ดีเกิดขึ้นให้ได้ในทุกคนนะคะ ก็ฝากติดตามหมอนะคะ ทาง Facebook ดร.วริศราดาวันนะคะ แล้วก็ YouTube Hug Health and Herb นะคะ ส่วน LINE แอดก็สแกน QR Code ตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเข้ากลุ่มของสมุนไพรของวัดคีรีวงศ์นะคะ สาขาที่ 13 ซึ่งจะส่งเสริมการใช้สมุนไพรอย่างถูกวิธี เพื่อให้เกิดนวัตกรรมอาหารเป็นยา แล้วส่งเสริมทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย แต่คิดว่าการค้นหาข้อมูลแล้วมาสรุปให้ฟังในวันนี้เป็นการค้นหาค้นคว้าหลายๆ หลายๆเว็บไซต์นะคะ เพื่อสรุปเป็นข้อมูลที่ดีที่สุด และเป็นข้อมูลณปัจจุบัน เพื่อให้เกิดศักยภาพของการเรียนรู้และส่งเสริมความรู้อย่างแท้จริง และวันนี้ก็คิดว่าถ้าทุกท่านชอบนะคะ ในวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่าใช่แชร์ออกไปให้เยอะๆ ให้คนอื่นได้รับรู้เป็นสะพานบุญร่วมกันสำหรับวันนี้หมอปอก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากนะคะสำหรับทุกท่านที่ร่วมเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็อยากให้เป็นสะพานบุญส่งต่อสิ่งดีๆ ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ